อิ่มได้ยินเสียงนายกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ นายกประยุทธ์นะ
ก็ ถาม
นี่
เอ่อ พี่อิ่มได้ยินเสียงเขาเมื่อไหร่แล้วพี่อิ่มได้ดูข่าวอยู่นะคะ
อ่า
ได้ได้ได้เห็นเขาโวยวายอยู่ว่าห้ามเอาคนไปรับอะไรวันที่เขาไปลงพื้นที่อ่ะแต่พี่อิ่มก็ยังจะเออมีคอมเมนต์ในใจว่าเออห้ามไปรับแต่ไปไล่ได้ใช่ไหมคือเสียงตรงนี้สำคัญนะคือเสียงตรงนี้คนไปรับเนี่ยพวกคุณเกณฑ์มานะแต่คนที่ไปไล่เนี่ยคือนี่คือพลังบริสุทธิ์นะคุณควรจะฟังเสียงของพวกเขาบ้างอันเนี้ยได้ยินได้ยินอยู่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรของเขาอ่ะอืม
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า แล้ววันนี้ อ่า อ่า ครับครับแล้วแล้วแล้ววันนี้ไปที่ขอนแก่นเนี่ยก็มีคนไล่ด้วยนะมีการชูป้ายด้วยไม่ใช่ป้ายต้อนรับนะแต่เป็นป้ายขับไล่คือที่ถามพี่อิ่มเรื่องของเสียงนายกเนี่ยเพราะว่าคำถามสุดท้ายวันนี้อยากถามพี่อิ่มแบบนี้เพราะว่าเอ่อพี่อิ่มอยากอยากได้ยินอะไรออกมาจากปากผู้นำในช่วงสถานการณ์นี้ให้ให้พี่อิ่มคิดคิดคำตอบก่อนนะแต่จะพาพี่อิ่มแล้วคุณผู้ชมไปฟังเสียงนายกฮะว่าสิ่งที่นายกพูดกับประชาชน
ใช่
ผมบอกก่อนสั้นๆประมาณสักยี่สิบวิเนี่ยคืออะไรอะลองไปฟังพร้อมกันครับ
ค่ะ
เพราะถึงไปทุกจังหวัดนะเพราะน้ำท่วมเกือบทุกจังหวัดอ่ะ กำลังใจ กำลังใจผมเชื่อมั่นในพวกเรานะ เข้าใจไหม เรารักสามัคคีกันร่วมมือกันเชื่อฟัง คำแนะนำเชื่อฟังการปฏิบัติเดี๋ยวมันก็คลี่คลายนะ เดี๋ยวเดือดร้อนต่างรัฐบาลดูแลโอเคไหม นะ รักทุกคน
รักทุกคนพี่อิ่ม
เหมือนเดิมตลอดไม่เปลี่ยนแปลง
<laughs> ไม่มีน้องน้องน้องจากรักทุกคนนะมีคำนี้ด้วยนะบอกว่าให้เชื่อฟังเชื่อฟังสิ่งที่รัฐบาลให้คำแนะนำไป โอ้โห ผมรู้สึกว่า อยู่แถวค่ายทหารหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ให้รักสามัคคีกันให้เชื่อฟังกัน
ก็ ถึงบอกว่า ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็
เออ
พี่พี่ยังนึกว่าเอ๊ะน้องจิ๊บจะถามว่าได้ยินเสียงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ของทางนายกหรือยัง
โอ้ <laughs> นี่มีคนเขาไปสำรวจนะพี่อิ่มว่าทรานซิสเตอร์ก็ไม่ได้ขายดีขึ้นเลยนะ
คือเขา
ไม่
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะนะคะความจริงมันมีเครื่องมืออื่นที่ช่วยเหลือเข้าถึงมากกว่าถ้าจะไปนับจำนวนของผู้ใช้ทรานซิสเตอร์ขนาดนี้มันมันจำนวนเท่าไหร่ล่ะแล้วเขาต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่เพื่อจะมารับข่าว
อ่า นะ อ่า ครับ อืม อืม
สารจาก
ครับ
รัฐบาลเนี่ยทำไม
ใช่ฮะ
ทำไมเรื่องพวกนี้เขาเขาคิดได้แค่นี้ก็เนาะแล้วก็ไอ้เรื่องแบบใช้ความว่ารักทุกคนลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่น้องประชาชน
ครับ
เรียกว่ามีชีวิตที่ย่ำแย่ทุกวันก็ไม่ไหวนะคะไม่ได้จริงๆก็
อืมอืม
พี่ยังนึกว่าถ้าเกิดจะได้ฟังคำออกมาจาก
ครับ
ปากของพลเอกประยุทธ์ว่าผมขอลาออกวันนี้ผมไม่ทำแล้ว ดีกว่าชาวบ้านน่าจะเฮกันแบบว่าฉลองกัน
อยากได้ยินมากที่สุดอ๋อ
มากกว่าการ